ยังไม่หกโมงตีห้ามั้ง
เออ ยิ้มเหรอ เห็นคุณแม่มายิ้มเหรอ
เออ
ดีใจเหรอ
มันก็รอนะหนูแม่ว่ามันรอ
แกยิ้มดีใจเหรอ ฮะ นะแกไม่ได้มาแล้วฮะ ฮะ ฮะ
ไลน์ไปคุยก็พี่อ๋ำใหม่บอกมาแล้วไม่รู้มันจะถามอะไรหนู
นะ
เออแม่บอกแต่มันไม่ได้มา
นะ ดีไหมดีใจไหม ฮะ
มีอาการมันบอกว่าแม่ดูสิมันเรียก
ไงคะ อืม อืม ออกมาดูรถเหรอ อืมอืม อืม อืมของขวัญ
ขวัญทำอะไรลูก
คะนิ่งเลย
ขวัญออกมาทำอะไรคะ
อืม
โอ้โหเล่นกันนั่นเล็ก ไม่กลัวด้วย เล็กโอ้โหคนรอบปากบ้านเนี่ย ตาเล็กถ่ายรูปนะ ยังอยู่เลยนะ
น้องชอบกินปลาเหรอคะ อืมยิ้มนะอะอะอะเอ้ย อืม จับอะไรได้ก็จะกินเหรอเอ้ยไม่ชอบปลากันเปื้อนเหรอ ออกไปแม่ออกไป อืม อืมอืมอืม อะไรคะ หิวเหรอหิวเหรอหิวเหรอ เราหิวเหรอ อืม อืมอืม อืม เออเออเออเบื่อผ้ากันเปื้อนเหรอลูก
มันยังไงอะลูก
อืม ขัดใจ
พรุ่งนี้แต่งตัวสวยๆให้พ่อถ่ายนะส่งไป
อืม
ทั่วเนาะ
อืม เอ้ยเอ้ยขาดไปแล้วลูกอ่ะฮะขาดแล้วคะ
จะดึงทำไมอะ
เอออารมณ์ดีเหรอคะ แน่เห็นกล้องแล้วนิ่งเหรอ เห็นกล้องแล้วนิ่งเหรอ อ้าวกินทางนี้สิ อ้า
คิดกัน
กินกินอ้าอันนี้คุณพ่อกินให้ดูอ่ะ นึกก่อนเหรอ อ่า
หื
หืมดีไหมคะกินเหรอคะ
พ่อทำอะไรคะ ไม่ทำเลย พ่อทำอะไร หืม อืม อะไรลูก
เขินกล้องเหรอคะ อืมเขินกล้องเหรอคะ
ไม่น่าเขินนะ ใช่ไหมคะ เอ๋ นี่ น้ำยายย้อยค่ะลูก
กรี๊ดเหรอกรี๊ดเหรอ
สี่ทุ่มแล้วค่ะ
อืม อืมอืม อืมกรี๊ดเหรอคะ อืม กรี๊ดเหรอคะลมณ์ดีเหรอคะ งงเอ้ยถามอะไรกูวะ เรื่องกูอยู่จะถามสิ ฮะ ไม่ถามแล้วไม่ถามแล้ว
กรีดอะไรลูก
เนี่ย
ว้าว
<laughs> ยิ้มเหรอ ยิ้มเหรอคะ หืม นะ หืม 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 อารมณ์ดีเหรอคะ อารมณ์ดีเหรอคะ
ยิ้มง่าย ยิ้ม
ของขวัญตัวจริงปะคะ
ยิ้มนะแต่ไม่ให้อุ้ม ยิ้มแต่ไม่ให้อุ้ม
อืม
เหมือนตาเขาน่ะ เล่นด้วยเหมือนกันยิ้มแต่ถ้าอุ้มมันบอกว่าร้อง
อืม
ตาอังก็อยากมาเล่นด้วยวันนี้หลานหลับ
<laughs> เอ้ย อืมเป็นอะไรลูกคะ เอาจริง เว้ยลีลาเยอะเว้ยเด็กคนนี้เว้ย อุ้ยมันลีลาเยอะ หืม ลีลาเยอะเหรอ น้องลีลาเยอะเหรอ อ๋อปั่นจักรยานปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม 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 ไปทางไหนดีเนี่ย เอ้ยปั่นจักรยานเอ้ย อืม เอ้ยโอ้ย
เอาแขนออกมาเลยเอาแขนออกมา แขนออกเลยนะ ยังไง
จริงไหม
เละไม่ไปนอนหรอก